วันนี้ครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การคูณจำนวนที่เป็นพหุคูณของสิบครับ กับจำนวนที่มากกว่าสองหลักอ่ายี่สิบ สามสิบ จนถึงเก้าสิบเนาะพหุคูณของสิบซึ่งในที่นี้มันก็จะมีพหุคูณของร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้าน แต่ในที่นี้เรามาดูตรงนี้ก่อนครับพหุคูณของสิบคืออะไรจำได้ไหมว่าเวลาเราใช้สิบคูณอย่างเช่นหนึ่ง สอง สามคูณด้วยสิบคำตอบออกมาง่ายๆใช่ไหมจับตรงนี้ครับไปใส่เลยหนึ่ง
เสียง
สอง สามแล้วก็นำศูนย์ไปใส่เลยใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นพหุคูณของสิบก็อ่าถ้าหากเราใช้จำนวนที่เป็นสิบคูณกับจำนวนที่มากกว่าสองหลัก เราแค่
มันไม่ได้
นำจำนวนนี้จำนวนตัวเองเนี่ย
หูดิน ชาอื่นไปหมด
เติมด้วยศูนย์
เปิดปีกไม่ได้อะ
ตามหลังเนาะ
มันช้าดิ
เวลาช้าเหรอ
เติมด้วยศูนย์ตามหลังอ่ะทีนี้เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เป็นจำนวนพหุคูณ
อืม
มันจะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะยี่สิบครับคูณด้วยหนึ่ง สอง สามครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับเหมือนเดิมเราดำเนินการเหมือนเดิมนะก็คือแบ่งไว้นำศูนย์ออกมาก่อนแล้วทีนี้เอาจำนวนข้างหน้าเนี่ยไปคูณสองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบสามเท่าไหร่เราก็คูณปกติครับสอง สาม หก สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สองแล้วเราก็นำศูนย์มาใส่เหมือนเดิมครับต่างกันไหม
คูณก่อนแล้วค่อยใส่สองเอ้ย
ใช่ครับคูณก่อนแล้วค่อยใส่ศูนย์เนาะไม่ยากเนาะคล้ายกันเลยแหละครูบอกเลยขั้นตอนหรือวิธีการเช่นสามสิบครับคูณหนึ่งร้อยยี่สิบสามคำตอบก็คือแยกศูนย์ออกมาก่อนครับเราไม่นำศูนย์มาคำนวณเนาะแยกศูนย์มาก่อนสาม สาม เก้าครับสาม สอง หก สาม หนึ่ง สามครับเราหยิบศูนย์มาใส่ครับคำตอบที่ได้ออกมาแล้วอย่างนี้ง่ายไหม
ง่ายครับ
แบบจิ๊บจิ๊บเลยอ่ะ
ง่ายครับ
อ่ะอีกครั้งหนึ่งครับเก้าสิบครับคูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับก็แยกศูนย์ออกมาครับแยกมันออกมาเก้าสามได้เท่าไหร่ครับเก้าสามยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดสองใช่ไหมเก้าสองสิบแปดทดอีกสองเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ทดสองเก้าหนึ่งเก้าเป็นสิบเอ็ดครับแล้วก็นำศูนย์มาใส่ครับ ก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบ เนาะ วิธีการก็คล้ายๆกับที่เราใช้สิบคูณแต่ว่าเราจะต้องนำตัวหน้าเนี่ย นำตัวหน้าตรงนี้
อ่าเว้ย
มาคูณด้วยจำนวนพวกนี้ก่อน แล้วนำศูนย์มาใส่ตัวสุดท้าย
ยกมือสิเดี๋ยวครูบ่น
นี่คือวิธีการคูณเนาะ ง่ายๆเลยการคูณจำนวนที่เป็นพหุคูณของสิบกับจำนวนที่มากกว่าสองหลัก มีแค่นี้ครับง่ายๆจิ๊บๆอ่ะ ทีนี้ บางคนอาจจะงงครับถ้าหากไปเจอเลขที่มันลงตัวอย่างเมื่อวานเจอกรณีที่เลขลงตัวทำไมใส่ศูนย์สองตัว ไม่ต้องงงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ห้าสิบครับคูณด้วย หนึ่ง ร้อยยี่สิบสองครับ แยกศูนย์ออกมาก่อนครับห้าสองครับห้าคูณสองได้สิบใช่ไหมใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ห้า คูณสองได้สิบทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดครับใส่หนึ่งทดหนึ่งครับห้าหนึ่งห้าเป็นหก อย่างนี้เสร็จหรือยังครับ
ยังครับ
ยังใช่ไหมเพราะว่าเรายังไม่ได้หยิบศูนย์ตัวนี้ไปใส่เลยใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นอย่างงอย่าสับสนนะศูนย์ตัวนี้ครับได้จากการที่เรานำห้าครับมาคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะ
ใช่ใช่ครับ
ศูนย์ตัวแรกเนี่ยแต่เรายังไม่ได้หยิบมาใส่เลยเพราะฉะนั้นมีศูนย์สองตัวไม่ใช่ผิดนะครับอันนี้คือการคูณปกติเพราะฉะนั้น สังเกตดีๆแล้วก็นะดูมีสตินิดนึงในการคำนวณ ยากไหมอ่ะ มีแค่นี้เองใช่ไหม
ไม่ครับ
อ่ะทีนี้
ไม่อยาก
โจทย์ครับ หากเราได้เราเขาต้องเขาเขาต้องการให้เราแสดงวิธีการหาคำตอบลูก ห้าสิบครับ คูณหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เขาต้องการมากเลยให้เราแสดงวิธีการหาคำตอบ เราก็ตั้งคูณปกติครับที่ไม่ปกติเนาะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากครูให้ลงมือทำในสมุดนะเราที่เราจะต้องเขียนเองเราจะต้องแสดงวิธีทำเอง ให้เรา นำหนึ่งร้อยยี่สิบสองตั้งครับคูณด้วยห้าสิบครับ ให้รู้ไว้เลยว่า ตัวนี้คือตัวที่เราแยกออกมานะสามารถ ใส่ศูนย์ได้เลยลูก ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องคำนวณไม่ต้องเอาไปคูณใดๆทั้งสิ้นจากนั้นเราคูณปกติครับ ห้าคูณสองได้สิบครับใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ห้าคูณสองด้วยสิบครับทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งครับห้าหนึ่งห้าทดอีกหนึ่งเป็นหกครับ คำตอบที่ได้เท่ากันไหมครับ หกพันหนึ่งร้อย
เท่ากันค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นวิธีการคูณมีแค่นี้ครับง่ายๆครับเยื้องมันออกไปเลยครับศูนย์แล้ว ให้เราอาจเราอาจจะไม่ต้องตีเส้นก็ได้ครับให้เรารู้ว่า ในหลักที่เยื้องเนี่ย เราไม่เอามาคำนวณเราไม่เอามาคูณ เราดึงเขาลงมาเลยครับดึงเขาลงมาด้านล่างเลย โอเคนะ และมีอีกกรณีหนึ่งครับ นะ ตัวอย่าง case study ก่อนที่เราจะลงมือทำกัน อ่ะ ข้อหนึ่งครับ ไม่เยื้องครับโจทย์เขาตั้งมาให้แล้วเนาะในหนังสือ หากไม่เยื้องครับเราก็ทำปกติครับนะ ตัดครับแล้ว สี่คูณสามได้เท่าไหร่ครับ เอ้ยสี่คูณสามเท่าไหร่
ใส่สองสิบสองครับ
สองนะ
สิบสองสิบ
ใส่สองครับทดหนึ่ง
สอง
ใช่ไหม อย่าลืมนะครับหลักการคูณปกติครับเมื่อสี่คูณหลักสิบคูณจำนวนแรกครับเราจะต้องใส่ตรงจำนวนตรงหลักเขาใช่ไหม อย่าลืมตรงนี้ และสี่ สอง แปดครับทดอีกหนึ่งเป็นเก้าครับเราสามารถดึงศูนย์ลงมาได้เลย งงไหม
ไม่งงค่ะ
งงไหมครับวิธีนี้ไม่งงนะ เพราะฉะนั้น โอเคกันบ้างก็จะมี หนึ่งครับในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยหกครับ นะ หน้าหนึ่งร้อยหกแล้วก็ในแบบฝึกหัดครับ ในแบบฝึกหัดหน้าเท่าไหร่เนาะ ในแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบสาม นะการบ้านมีสองอย่างเพราะเดี๋ยวจะไปอัพลงในคลาสรูมในหนังสือครับมีข้อสองและข้อสามใหญ่หน้าหนึ่งร้อยหก ส่วน ในแบบฝึกหัดครับหน้าห้าสิบสามเนาะ สำหรับวันนี้ครับ เราจบกันแค่นี้แล้วเจอกันอีกทีวันศุกร์เนาะรอฟังครูนูนก่อนว่าครูนูนจะแจ้งอะไร โอเคสวัสดีครับ